ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีตอนเย็นนะคะ คืนนี้เราก็มาเกี่ยวกันสามคันนะคะ แต่ตอนนี้ก็ ยังขึ้นไม่ได้นะคะ คืนนี้ก็มีประมาณยี่สิบไร่นะคะ ดูจากพื้นนาก็มีแท็กเลยนะคะ พื้นนี้ อันนี้ตะลือก็เดินไปหาทางขึ้นทางใหม่นะคะ เพราะว่าทางเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ ตอนนี้ก็กำลังหาทางขึ้นกันนะคะ ส่วนคันนี้ก็ตะลือขับนะคะ อันนี้คันตะลือก็ติดเป็นคันแรกนะคะ แต่ก็ขึ้นไม่ได้ ส่วนสองตัวนี้ก็มีพี่พรกับบาสนะคะ ก็เสร็จเกี่ยวกันหมดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะมาขึ้นรถกันนะคะ วันนี้พื้นนี้เราก็มาเกี่ยวกันสามคันนะคะ มีตะลือพี่พรแล้วก็คันบาสนะคะ ตอนนี้ก็พี่พรกับบาสก็ขึ้นกันแล้วนะคะ แต่ตะลือก็ยังขึ้นไม่ได้นะคะ ตอนนี้ตะหลงก็รออยู่ที่บนถนนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปขึ้นรถ ค่อนข้างที่จะไกลนะคะพื้นนี้ ตอนนี้ก็ตะลือก็ยังขึ้นไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นกันได้แล้วนะคะ สำหรับพื้นนี้เราก็เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราก็มาถ่ายคลิปให้ดูไม่ทันนะคะ มาถ่ายเสร็จเขาก็เกี่ยวเสร็จกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปขึ้นรถนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้แล้วนะคะ แล้วก็เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตาหลงก็กำลังจะไปส่งพี่พรนะคะ แล้วก็จะมารับอีกสองตัวนะคะ อันนี้ก็ตาลือขับนะคะ ส่วนคันนี้ก็บาเป็นคนขับนะคะ วันนี้ตาหลงก็ขับเทรลเลอร์คนเดียวนะคะ
อืมมันก็ต้องทำนะหน่อยเนี่ย
เออ
เออ
มันต้องอย่างนั้น
เออ อิว เดี๋ยวมา มาจอดซะติดเลยไงอ่ะ ติดเลยเนี่ย
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีคลิป รถเกี่ยวมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ แล้วติดตามชมคลิปถัดไปได้เลยนะคะ
จอดเอาขึ้นได้แต่ไม่ไปด้วยแค่นั้นน่ะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ไป